อ่าสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ผมจะมาสอน วิธีลงโปรแกรม Fraps นะครับ Fraps โปรแกรม Fraps เออรู้สึกเพลงเสียงดังๆไป ตึงตึงตึงโต มาวันนี้ผมจะมาสอนลงโปรแกรม Fraps นะครับ โปรแกรม Fraps เราต้องเข้า Google ก่อน Google อืม ที่ Google แล้วก็เขียนว่า Fraps F R A P S Fraps อันนี้ผมเอาเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สามจุด ห้าจุด เก้าเก้า นะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็อันแรกนะครับ Fraps สามจุดห้าจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็อันแรกเลย นี่ หน้าเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วดาวน์โหลดเราก็คลิกนี่ ตรงนี้ ดาวน์โหลด Fraps สามจุดสี่ห้า Search Up อะไรไม่รู้ แล้วก็เขียนอย่างนั้นนะแล้วก็กดไป ปึ๊บ นี่ แล้วก็จะมีให้โหลด แล้วก็โหลดไป โหลด โหลดมา นี่ เราก็โหลดมา อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ให้ดู แล้วก็เปิด เปิดมาเลย เนี่ย แล้วกดไอ้เน็ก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 แบบอย่างเงี้ย อืม แล้วก็กดติดตั้งแค่นี้จบเรื่องครับ อืม ขอลบทิ้งหน่อยเดี๋ยวมันเปลือง อืม อย่างนี้ครับ ตอนเวลาใช้โปรแกรม Fraps นะครับ เราก็ต้องใช้อย่างนี้ เออ อันนี้ผมใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งถ่ายนะครับ อ่า ของโปรแกรม Fraps นะครับ นี่ครับ เวอร์ชันก็ สามจุดห้าจุดเก้าเก้า นะครับ มาเราดู เอฟ พี เอส กันเลย ส่วน เอฟ พี เอส ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เนี่ย ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรหรอก อืม มันจะมีเนี่ยอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่มันขึ้นตัวเลขอะไรพวกเนี้ย สีเหลืองๆตรงเนี้ย เนี่ย ซ้าย ขวา เออ ล่าง ล่าง อะไรพวกเนี้ย ถ้าจะซ่อนก็กดนี่ครับ อืม แล้วก็ไปดู Movie หาไฟล์เก็บครับ ไฟล์เก็บ จะเก็บตรงไหน คลิกนี่ไป หาลึกๆ แต่ของผมกดผมเก็บอย่างนี้ได้ C Fraps แล้วก็ Movie ตอนเวลาเราอัด เราจะกดตัวอะไรครับ เรากดก็กดของผมเป็นทับครับ อันแรกก็จะน่าจะเป็น เอฟ เก้า นะครับของ Fraps ส่วนนี่ครับ อันนี้ก็คืออะไร ไอ หกสิบ ห้าสิบ สามสิบ เอฟ พี เอส อะไรพวกเนี้ย ของผมจะเลือกเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็จะเป็น Full Size กับ Hard Size ก็คืออะไร ของผมแนะนำให้เป็น Hard เอ้ย Full Size นะครับ และตอนที่เราจะพูดครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Windows อะอะไรไม่รู้มันอะ In Pass อะไรไม่รู้มันอะ ผมให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ ของผมเลือกเป็นอันนี้ ของคุณจะเลือกอะไรก็ได้ แต่ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง อืม มั้ง นะครับ ส่วนโปรแกรม Fraps นะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ผมจะมาสอนแค่นี้แหละครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ